คลิปนี้จะมาเล่าวิธีการหาเงินบนออนไลน์แบบใช้ต้นทุนเงิน น้อยมาก ถึงไม่ได้ใช้เลยนะคะ ในการเริ่มต้นนะ ในการเริ่มต้น ส่วนอนาคตมีนะ ได้รายได้ก็ต่อยอดนะ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง คลิปนี้จะมาบอกวิธีการเริ่มต้นแบบหาเงิน ด้วยต้นทุนศูนย์บาทเลยก็ว่าได้ นะคะ เพราะจินเองเริ่มต้นจากต้นทุนศูนย์บาทในการเริ่มต้นเช่นกัน นะคะ พอทำได้ก็อยากเอามาเล่าให้ฟัง ซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะจินคนเดียวที่ทำได้ จินเห็นหลายๆคนแชร์บนโลกออนไลน์ก็ทำได้เช่นกัน นะคะ รวมทั้งจินเอาเรื่องที่จินเล่าเนี่ยนะคะ ถ่ายทอดออกไปสำหรับคนที่มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนแชร์เดียกัน เขาก็ทำได้เช่นกัน นะคะ นั่นก็คืออะไรคะ การเริ่มต้นจากการเป็น เขาเรียกว่า fast work fast work ก็คือการรับเป็นฟรีแลนซ์รับจ้างทำบางสิ่งบางอย่างในทักษะที่เราทำเป็น เช่น จินเองนะคะ เขียนบทความเป็นนะ แล้วเก่งเรื่องของการเขียนบทความสุขภาพ เพราะจินเองมีความรู้เรื่องของการแพทย์ด้วย จินเป็นพยาบาลอย่างเงี้ย นะคะ มันเป็นทักษะที่ เออ มันอาจจะใช้ความพยายามนิดนึงสำหรับคนอื่น แต่สำหรับจินใช้ความพยายาม เพิ่มขึ้นมานิดเดียว นะ ในการแบบหาข้อมูลในการแบบอ่านงานวิจัยอะไรเงี้ย สรุปงานวิจัยอะไรเงี้ยในยุคนั้นนะคะ แล้วก็เขียนเป็นบทความ สุขภาพ นะคะ อ่า ก็รับจ้างเขียนบทความสุขภาพตอนนั้น ซึ่งก็เริ่มต้นด้วย สามร้อย บาทแรก จำได้เลยบทความ สามร้อย บาทนั้นก็คือ เขาให้เทสงานก่อน ด้วยการเอาบทความอะค่ะ เหมือนไปยำเนื้อหาบทความแล้วเอามาให้เราเขียนใหม่ จินก็เขียนไปในแบบที่เป็นสไตล์จินแล้วส่งกลับไป ก็ได้ สามร้อย บาทแรกวันนั้น เป็นการรับจ้างเขียนครั้งแรก และหลังจากนั้นก็ได้งานเขียนบทความ ซึ่งความพิเศษของการเขียนบทความสุขภาพตอนนั้นที่จินเขียนเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว ก็คือการ อ่า เสริมในส่วนของงานวิจัย ไปเอางานวิจัยจากต่างประเทศมา แล้วก็นะคะ เอามาเป็น reference ในบทความด้วยนะคะ ตอนนั้นก็ได้บทความละหลักพันอยู่นะนะคะ หลักพันอยู่นะ ต่อบทความนะคะ ถือว่าเป็นบทความที่ ต้องใช้ ความชำนาญนะคะ ในการเขียนเฉพาะเรื่องด้วย มันก็เลยมีมูลค่า นะ หรือบางคนอาจจะรับเขียนในส่วนของ เอ่อ sales content เขียนบทความ อะไรเล็กๆน้อยๆที่โพสต์บนเพจอย่างนี้ก็ได้ หรือนะคะ รับดูแลเพจ นะคะ รับดูแล ในส่วนของช่องทางโซเชียลมีเดียให้เขาเป็นแอดมินอะหลังบ้าน ตอบ inbox ก็ดีนะ ดูแลเรื่องโพสต์ หรือทำรูป ทำภาพรับอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งไอเดียเหล่านี้ถ้าคิดไม่ออกว่า เอ้ย ทักษะที่เรามีจะขายได้ไหมนะ ไปที่ Fastwork ค่ะ fastwork dot com ลองเข้าไป search แล้วดูกลุ่มงานที่เรามีทักษะนะคะ เราเลือกมาหนึ่งทักษะนะคะ แล้วเราก็หางานวิธีการหางานหนึ่งฝากที่ Fastwork ก็ได้เป็นฟรีแลนซ์ในนั้น อย่างที่สองนะก็คือเสนอตัวในกลุ่มค่ะ หรืออย่างที่สามคือ inbox เข้าไปส่วนตัวสำหรับคนที่เขาหาประกาศหาในกลุ่มนะคะ เพื่อที่เราจะไป cast งานของเรานั่นแหละนะคะ ซึ่ง Jin ก็ทำแบบนั้นมาเหมือนกัน แต่ดีกว่านั้นถ้าเรารู้ว่าเรามีทักษะอะไรเก่งอะไร แล้วเราสร้างตัวตนนะคะ งานจะวิ่งเข้าหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหางาน อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง สมัยก่อนตอนที่ Jin ยังไม่ได้ออกมาทำคอนเทนต์เรื่องเขียนมาสอนเขียนคอนเทนต์มาสอนเขียนอีบุ๊กหรืออะไรต่างๆ Jin ก็ต้องไป cast งานแบบนั้น inbox ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนำเสนองานตัวเองเงี้ยค่ะ แต่พอเราออกมาสร้างตัวตนมาให้ความรู้ผู้คนทำให้คนเห็นเรามากขึ้น เห็นงานที่เราเขียนถ่ายทอดไปบนช่องช่องทางออนไลน์ของเราด้วย หรือบางคนซื้องานเราไปอ่านด้วยนะคะ แล้วเขากลับมาบอกอยากได้ลักษณะประมาณนี้ แต่เป็นเรื่องนี้อย่างเงี้ยก็มีนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้มาเป็นไอเดียที่หนึ่งก็คือรับนะรับจ้างนั่นแหละ รับจ้างหรือว่าให้บริการในทักษะที่คุณมีนะคะ ในทักษะที่คุณมีนะหางานก็บนออนไลน์นั่นแหละเนาะอ่ะต่อมาก็คือ การสอน การสอนการติวค่ะการสอนการติวก็คือเป็นความรู้ที่คุณมี อย่างวันนี้ถ้าคุณเป็นมีความรู้เรื่องคณิต มีความรู้เรื่องฟิสิกส์ชีวะ อันนี้ที่พูดได้เพราะว่า Jin เองก็หาครูสำหรับติววิชาเหล่านี้ให้ลูกเนี้ยค่ะ เออ จ้างเป็นแบบรายชั่วโมงรายเดือนว่าไปค่ะนะเป็นสอนสมัยก่อนนึกถึงว่าสอนการบ้านเด็กเนี่ยต้องไปตามบ้านหรือเด็กต้องไปตามที่โรงเรียนพิเศษถูกไหมคะแต่ยุคทุกวันนี้ครูเขาสอนนักเรียนแบบ private หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเหมือนลูก Jin เรียนเนี่ยเขาเรียนผ่าน Google Meet ฟรี เรียนผ่าน Zoom ฟรีนะผ่านแชทไลน์ฟรีนะคะเห็นไหมก็เริ่มต้นได้นะคะคือการสอนหรือแม้กระทั่งถ้าไม่ลักษณะสอนแบบติวเตอร์วิชาเฉพาะแบบนี้ก็อาจจะสอนเป็นลักษณะของทักษะที่ทำให้ให้เอ่อเช่นคุณทำรูปเป็นใช้ Canva เป็นสอนใช้ Canva คุณทำ เอ ไอ ปักตะกร้าเป็นสอนใช้ เอ ไอ ทำปักตะกร้าคุณทำการตลาดออนไลน์เป็นสอนทำการตลาดออนไลน์ซึ่งยุคนี้ยุคที่เศรษฐกิจอย่างนี้นะคะคนแบบอยากได้เครื่องมืออยากได้วิธีการอยากได้แนวคิดอยากได้ how to ในการหาเงินเข้าบ้านอย่างเงี้ยถ้าคุณมีทักษะที่ทำให้กระเป๋าเงินเข้าฟูขึ้นอันเนี้ยขายง่ายนะคะสอนก็ได้รับจ้างทำก็ได้ไหมคะเริ่มสองอย่างนี้ก่อนเนี่ยคือหาเงินเร็วที่สุดนะด้วยต้นทุนต่ำมากหรือศูนย์บาทอย่างที่ Jin บอกแต่ถ้ากรณีที่เราเอาไปเคไป วาดรูปแล้วก็เอาไปหรือการทำรูปภาพไปทำธุรกิจในส่วนของ Print on Demand ก็ดีเขียนอีบุ๊กขายก็ดีอันนี้เป็นการสร้างสะสมทรัพย์สินอาจจะไม่ได้เงินเร็วเท่ากับการรับ หรือการแบบรับจ้าง service แบบนี้ที่จินพูดนะคะ ลองดูค่ะเป็นสองไอเดียนะ ลองดูเป็นสองไอเดีย ถ้าคุณได้ไอเดียแล้วที่เหลือหน้าที่ต่อไปคือทำให้คนที่เขากำลังตามหาคุณน่ะเจอคุณให้ได้บนออนไลน์ ด้วยช่องทางฟรีต่างๆ ที่เรามีเป็นของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะ ไลน์ นะ หรือแม้กระทั่งตามแพลตฟอร์มฝั่งต่างๆที่จินบอกค่ะ กลุ่ม ไลน์ พันทิปนะ อ่า Fastwork เนี่ย เนี่ยของดีเลย Fastwork เนี่ยของดีเลยนะคะ ลองดูขั้นตอนสมัครก็ไม่ได้จ่ายตังค์ เมื่อไหร่ที่เราขายงานได้ เราทำงานให้ให้ลูกลูก เอ่อ ให้ลูกค้าเสร็จ ให้คนจ้างเราเสร็จ คนจ้างจ่ายเงินผ่าน Fastwork เราก็ได้ตังค์มาเลยนะคะ ไม่ได้เกิด ไม่ได้เสี่ยงต่อการถูกหลอกลวงด้วยนะ อ่ะ นะคะ นี่มาให้เป็นไอเดียเล่าสู่กันฟังเนาะ นะ ที่เหลือพอเราทำอะไรได้ ทำอะไรเป็นลองคิดต่อยอดค่ะ ว่าเราจะเปลี่ยนให้เป็นธุรกิจสาย Info Business ได้ยังไง แปรรูปให้เป็นสินค้าดิจิตอล digital product ในรูปแบบ อีบุ๊กก็ดี คอร์สสอนออนไลน์อะไรก็ดีนะคะ ให้มันเป็น multiverse นะ multiverse ก็คือแบบเป็นอาณาจักรธุรกิจนะ สาย เอ่อ ความรู้หรือธุรกิจ ธุรกิจอาณาจักร digital product ของคุณเองค่ะ ให้มันยั่งยืนนะคะ มีกระแสเงินสดเข้าแบบระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวว่ากันไปนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้มาเป็นไอเดียค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ